วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหก ปีหกแปด บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหก ปีหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้า Kemchart Tilokavichai ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ธารามาโน ธานีปรามิหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังปูเชมิรัตนตยัง ธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาเลสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัพขโมคทัง สัคเคกาเมจารุเปคิริสิขราตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจักคาเม ตารุวนาคาเนเคหาวุตุมหิเขเตปุมาเจยันตุเทวาชราธาราวิสเมยาคะ คันธปานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจานังสาทโวเมสุนันตุธัมมสมานโกโรยามทันตา ธัมมสมานกาโรยัมมทันตาธัมมสมานกาโรยัมมทันตา บทสวดปพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมน์บาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุรีรทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนยิตยาวหังสัมมาสัมโมสริวั สลิตวัตถุวิเศษโพตังอานุยยุตขนโวคสปวะตังอสุมิติยมหิปีตเถวะยถาติตันเตเอกังวินาตหิตะเลสมสัมภเวนาโลกากนาจิตจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรายานะวิสยังอดิตุตสัทธังวิญญูหิปันทิตาชเนวิชันวิโปปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปลัพพนิยังเกสันติสุทุวิธิตังคุณกายตาญาณเมหิเยวชนาตายา สุวิสุตัมปิสมุปสตังมนสิสุทธาปัสสาทธานังปุญญาติกานะมัสสมุตตนะปุณภูมัง ทุกขาปุญจนะมุขสารนังคตานังบูชาระเหสุปารมังอภิปูชเนยัง เนพานัสสจิกิริยายปนิสยาทังสมากิเลสมนัสโสธนสิทธิยาสสาตุหิตกุสเล ภวเสวนียังปาเนหิจาปิสารนาคมณียเมวัตสมาหิตังติรัตนังสารนังคตามหะ ลาตินทิวังคณิเนสุนามาสมานาปูเชมาจาปิสัสตาสุปสานะจิตาตถานุปจาริยสัทธารตาจปุญเญนะ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะสัทธาปิสวาริโหตุโยเจถธรรมวินยัน ธรรมวินยัมหิปมานะภูโตโลกุตราปิสมัยนิโย โลกุตราภิสมัยนิโยตังสุภชังตัสโสปนิสัจจยายะอายามิโหตุวัตถุตะเลปริจิตโตสุปสาทกาโร นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามราปกาโตสามงวิมุตโตสุขโตวิมุตโตมารสภาสาวินิโมจยันโต ปะเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาถันจะวิญญากันจตันเตชะสา เตชยสิริโหนตุสาพันตรายาจวินาสเมน ตุธัมโมทโชโยวิยตสุสาตุสเสสีโลกัสสาวิสุทธิมะคังนิยานิโกธัมมัตถสาลีสาตาวะโหสันติกโรสุติโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารัง อุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิริโหนตุสาพันตรายา จะวินาสเมนตุสาธรรมเสนะสุขตานุโคโยโลกัสสะปะภูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโก ตสวาคาตธรรมังวิธิตังกโรนติสังขังวนาตัง สมสีรทิถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสาพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทสวดนโมการตกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตะเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิ เวสุทธราทิฏฐิโนนะโม โอมกาโอมาตายารัตสะหัตนาตยสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตติยสสะปิ นะโมการะปะภเวนะวิคัสสันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะ สุวัติโหตุสัพพะทานะโมการาสเตเชนะวิหิมหุเมเตชะวา เตจะตะปะมะกะโรสุตวาวุตสาสัสนังวิตาระขีปะกมุง เนสังลมัมวิชยุงสเปวิชิตสังฆมาภิยา ติตายาสสิโนวัฏติสาปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติกาบิราวัตถุสามิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิทัสสิหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภเยนะสนิปติตาหนติ อายังโขภควาสเกสุวิหารติกาบิราวัตถุสามิมหาวเนมาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพวะระหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภเยนะสนิปติตาหนติภควันตตาสนาภิภิกขุสังฆัญจะ ยานุนะมะยังปิเยนะภควาเตนุปสังเกมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยามติ อันตโขตาเทวตาสยถาปินามาภรวะปุริโสสมินชิตังวาบาหังปัสสาริยปัสสาริตังวาบาหังสมินเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลิตาภควโตปรโตปตุระหังสุ อาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอสังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาถังบาสิ มหาสมโยปมนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตมาธรรมสัมมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันติ อาตขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอบาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนสุกัมมกังสุสารถิมเนตานิ เพื่อเหตุโอเอนทนิยาลิลขันติพันธิตาติอาตขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอบาสิเฉตวะขีลังเสตวะปาริคังอินทขีลังมหาจามเนเชเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุนทตาสุสุนาคาติ อันตขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาสภาสิเยเกจิพุทธสารนังค ตาเสนาเตขมิสันติอภยภูมิปหายมุนสังเทหังเทวกายาปเรปเรสันติติ อาตโขภวะภิกขุอมันเตสิเยปุเนนะภิกขเวตาสุสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตันตสนาเยภิกขุสังฆจเยปิเตภิกขเวเหสุงอดิตามาทานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุง สยถาปิมหังเอตาลิอาจิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปินะเมหังเอตาลิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนัทัสสะทุกขังมนสิกโรตภาสิสามิติ เอวมันเตติโขเตภิกขุภควโตปิตสัสสุภควาอิทัสโวจะ สิโลกัมนุกสามิยถาภุมาตทัสสิตายสิตาคิริขพรังมหิตตาสมาหิตาปุตุสิหังวาสลินา โลมหังสาวิสัมพุโนทัตตมนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิราปิญโยมัสสเตยตวะเวเนกเบลวัทเวตโตมันติสถาสาวเกสัสเนระเต เทวกายา อภิกัน มาเลสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโว เยวหังกิริสามิคีราเยนะภุปโสสัตตสาสายะขาภุมากัมยทวา อิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามมิโคนังสมิติวนัง ชาสาสาหิมะวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง เอเจเตโสราสาสาสายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ชาสหสายมะวตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง เอเจเตโสราสาสาสายะขานานาตวานิเนวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนังเวสามิตามันจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง เวสามิตามันจสตายะขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนังกุมพิโรราชไขโกวะปุราสนิเวสนังพิโนนังสัตตสาสังยะขานาปิรุปัสติ กุมพิโรราชไขโกโสปะคะสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทธโถปสาสติคันธภานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธปิตัสสะภะโว อินทนามามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชาทธโถปสาสติคันธมานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธปิตัสสะภะโว อินทนามามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติคันกุมานานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธปิสัตตะภะโว อินทนามามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธปิ ตัสสะภะโวอินทนามามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวานามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมานานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธะ กุมภานังนัง ทักขินปริมัน ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมานานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธปิสาภะโว อินทนามา มหาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ทักขินันจติสังราชา ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธปิสาภะโว อินทนามามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง อุตรันจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมาราชายาสิโสพุทธติสะภะมโน อินทนามามาภาลาอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุมิโคนังสมิติวนัง ปุริมทิสังทัตโถทักขิเนนะวินุโกปจิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมาราสา สมันตาจตุโรทิสาทันลาลามานาทังสุเวเนกบิลทเวเตสามยาวิโนตัสสะอาคูวัญจนิกาสถามยากุเกนตุเวเกนตุวิรุจวิรุโต สาจันทโนกามเสโถจเกนุคานิเลคันโชปานาโทปะมุญจเควสุโตจมาตลิ จิตเสโนจักขันธปุระโรราชาชโนอาคูปัญจิโขเจวติมพุตุสุริวัสสะเอเตเจเนราชาโน คันธภาสลาชุพิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐกุณมัสสานาคาเวสาลาชาทัสสกากามราสตาราคาพย อาคุปยาคาสยาเทพิยามุนาตตาถาคุณาคายาสสิโนเอราวันมหานโคสภาคาสมิติวนัง เยนะคะเลเชสาสารันติติภาทิชาปัสขีวิจุจจักขเวหายสัตเทวนัมพชาปตาจิตราสุปนา อิเตตสายนามาอภิยตา นาคราชาเนมาสิสุปนันโตเขมะกาสิพุทธสันหิวาจิหิอุปวัยหันตนาคาสุปนาสารมักตังสุภิทัง ชิตาวชิระหัตเถนะสามนังอุสุราสิตาภสโรวสเวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาอสุราทาวเวคสาเวปจิติสุจิติ จะปหาราทนุมุจิสาสตัญจะบริปุตตานาสัพเพเวโรจานมะกาสันนหิตวะพนิเสนังโนพุทธมุปะคมุสมิยุทานิพนันเตภิกขุนังสมิติวานัง อาโปจะเทวปตวีตเชโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวสมมุติยสสาสาเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายาสิสิโน โมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานังเวนุจเทวาสลีจัสสมาจิทุเวยมาจันุสปนิสาเทวาจันทมาคูปริคิตา สุเรสมนิสาเทวา สุริยมาคูปรกิตานาคาตานิปุรกิตวาคุณมันทาพลาหกาวสุนวสวสุโถสโกปะคาปุรินโททัสเสเตทัสตากยสัพเพนะตวานิโนอิติมันโตชุตมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานัง อัฏฐคูภาสาภูเทวาชันมขีสาสิขาเดวะ อลิตกาจาโรชาจะอุมาอุมาปุพานิพัสสิโนวรุณาสาธรรมาจะอตุจาเลชกาโสเวริจิราคัวคัวสามนิสิโน ทัสเสเตทัสตากายสัพเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานัง สามานา มหาสามานามุสสาตมนุสุตตมาคีตาปตุสิกาหัวโคมนปตุสิกาอาตาคูหโยหารโยเทวายเยจโรหิตวาสิโนปะระคามาปะระคาอาโคเทวยาสสิโนทัสเสเตทัสตากายสัพเพนะตวานิโน อิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยาสสิโนโมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานัง สุกาการุมหาอรุณาโคยคานาสาโอทาตังหาปะโมขะอาโคเทววิจักขานาสถามตาระคชา มิสกาจยสสิโนธนายังอาคาปชิโนโยทิสาภิพิสติทัสเสเตทัสตากา กายาสเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานัง เขมิยติสิตายามาคันตกาจยัสสิโนลมิตกาลามาเสธาชติมานาจัสวา นิมมานะนิตโนอาคูอัฏฐาคูบริเมตาทัสเสเตทัสตากายสเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวนามันโต ยัสสิโนโมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานังเขมิยติติตายามาคันตกาจยัสสิโนลมิตกาลามาเสธาชติมานาจัสวานิมานะนิตโนอาคูอัฏฐาคูบรินิมิตา ทัสเสเตทัสตากายสเพนะตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนามันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุวิคุนังสมิติวานัง สัทเทเทวนิกายาสเพนันตวานิโนนามันวินะอังคจุงเยสเนสริสสนะสหปวุฒชาติมะแขลังโอคาติน้ำนาสามังนิเขโมคาตาลานาคันจันทังวาสิตาสุตัง สุภมาปรมตาจับุตาทิมโตสหสานังกุมารโรติโสจักโขปัสสะโสภคาสมิถึงวานัง สัสพมโลกานังมหาพมปติทติทุติปปานโนสิตมันโตพิสมากโยยาสุโสทัสถาชาราอโคปจกวาสวัติโน เตสันจะมัสโตอาคาริโตปริวาริโตเตสัสเพเปกันเตสินทิเรเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิภาสาการสามัญญัง เอถคารถาวันถาไลคินาพัตุมุทโวสมันตาปริวาริถามมุจิฐานโกจินัง อิติตถามาเสโนกันเหสนังเพสยิปนินาตรามาหัตสางกตวะเพระวัญญถุปวุสกเมโคทนันโตสวิชโก ตถาตถาโสบันตุทาวติสังกโตสยังวเสตันจัสสะพังเวเนยวิคิตวานาชคุมาตโตมณิสถาสวเกสเสนะเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชนาดาภิกขโวเตจะตปมะกะดงสุตวาปตัสสะสนัง วิตาลเขปุกานุมุงเนสังละมันไม่ใช่ยิงสเววิชิตสังคามาพิยติตายสิโนมุตันติสาปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบุสุมังคลสุตังอเสวนาดาภาลานังปณิธานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมัง ปฏิโรปเทสวสจะบุเพจักตปุญญาตาอัตสัมมาปณิจิจาเอตมังคลมุตตมัง บาหุสัจจันสสิปัญจวินิโยจสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสะโควนากุลาจกัมมันตา เอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยา สยาตกานันจะสังโฆนาวัชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอรติวัติปปามัชปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะเทเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวนิวาโตจะสันตุถิจะกตัญญกากาเลนันธรรมสาวนังเอตมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสัมมานันจะทัสสนังกาเลนันธรรมสังกัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสสนัง นิพพานัสสจิกิริยายะ นิพพานัสสจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังบุทธาสโลกธรรมิทิตังยสนกัมปติอโสรกังวิรสังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาติสานิ สามาสัพพธรรมปราชิตาสัพพะสุถิงคฉันนิตันเตสัมมังคลมุตตมันติ มุสุรัตนปริตยังกิจิเวตังอิทวาหุรังมันสเกสุยังวายังรัตนังปณิตังนโนสมาธิคเตนะอิทัมปิพุทเทสระนันตังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังมาตังปณิตังยทัสสคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธโสยังพุทธเสโสปริวนายีสุติงสมาธิมานันตะพิรัญญามุสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคคราอัตสตังปัสสถาจตาริเอตังยุคานิโหติ เตตะขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอตินานิมหาปราณิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสะตันเหนะกามิโนโคตมัสสะสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงคุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยิขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตยติเกวิเสมิเตขินาพิชาอวิมุนิฉันทานิพันติทิรายถายัมเปทิโป อิทัมปิสังเคนะตังนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสสวรรค์ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาตตทันตสะโพตสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโรสะพมุนา ชิตังอปชิตังกิยิราตถานุปัสสชันตุโนบทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะอิทัตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมา อิติกิรายมาปิติปิตกะสัมปทานีนะมาตะเขตุมานิยคาเหนะมาอารัปนิวัตเกนะมา ทิทินิชาขติยมาพระพรุปตายมาสัมมโนโนคริยธาตุเมเหอัตนาวาชเนถาอิเมธามากุสลา อิเมธรรมาอสวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคารหิตาอิเมธรรมาสัมมาตาสัมมาทินาอิตายสุขายสังวัตติ อาถาตุเมเหปัจจเหยถายถาตุมเหอัตตานาวาชเนถาอิเมธรรมาอกุสลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมา วิญญูปัสสตาอิเมธรรมาสัมมาตาสัมมาทินาหิตายสุขายสังวัตติอาถาตุ เมเหอุปสัมปชาวิหารยาถาติ บทสวดอปนิยสูตร อปนิยติชีวมะปมายังชโยปนิตัสสะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามาโน ปุญญานิกายยิราธสุขาวหานิอปนิยติชีวมะปมายังชโยปนิสัต ตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมะระเนเปขามาโนโลกามิสังปะเสเหสันติเตโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจาอุทะเจตัสสะตังตัสสะเพตัสสะสุขายะโหตยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจารินธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะตุคติคันชันติธัมมจาริสเปสังขาราอนิจจติยถาปัญญยปัสสติ อัฏฐานิพินติทุเขสามโควิสุทธิยาสเปสังขาราทุกขติยถาปัญญยปัสสติ อัฏฐานิพินติทุเขสามโควิสุทธิยาสเปธัมมาอนัตตติยถาปัญญยปัสสติ อัฏฐานิพินติทุเขสามโควิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานเมเกทุติยังอหุตติกา เอ เอตทัญญายะเมธาวีคันเหยะอปัณณกังพหุงเวสรนังยันติปปตานิวนานิจะอารามาโรคเจตนายานิ พิยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารมาคมะสัพพุทุขาภมุจติ โยจาพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสารนังคโตจตาริยริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขะสันทุกขะสมุปาทัง ทุกขสัจจะอติกามังอริยังสัทธังคิการทุกโข ทุกโขปสัมมาคามินัง เนตังโขสรนังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารนามาคมะสัพพุทุกขาภมุจติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนะนะวะคะเมยานะปิตะกังเขอนาคตังบุคคลบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตังปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะยัง ธัมโมตถาตถาวิปัสสติอสังเอรังอสังกุปังตังวิธานะภุโรเหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆใดบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชเวกิจจมาตาปังโกชัญญังมรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวัง วิหารมาตาปิงอโหระตมะตันทิตัง ตังเวปเทกะระตุติอติคเตมุนีติ พระผู้มีพระสงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณปัญจเวคขณปาฐะ ชราธัมมิมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมิหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพมิเปปิหิมานาปิหินานาภาโววินาภาโวเราจะเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องได้รับ เราจะต้องรับพรากจากของ จากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมหิกัมมะทายโทกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีเป็นกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกิริสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายโทปวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมิหิมันจะอภินหังปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญบทสวดเทวตาวิโยชนะคาถา ทุกขาปตาจนินทุขาปยปตาจนิปยโสกปตาจนิโสกาโหตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจามิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังนันตุสัพยาสินังราคันตุสัพพวนาภิรตาพนตุคาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปราปตาปเจกนันจะยังพรังอาหันตานันจะเจชนะราคัมพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปริธานคาถา หันธรรมยังปริธานาคาทายโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคาเรพุ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงการุนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมาชานุมิกาจะภิกขโวสารามิกาธนาปฏิอุปาสกาจะคามาจะเตสานิคามา จะอิสราสปานันพุตาสุขิตาภวันตุเตชะลาปชายเยปิอะจะอัตสัมภวาสเสทชาทาอาตโวปปานิกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสเปปิตุขัสสะกรนตุสังขยังทัสสุติรังสัทธัมโม ธรรมัทราชปุคราสังโฆตุสัมมโควาจะอัฏฐายะจะหิตายะจะอมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจารโนวุติสัมปปุญญามะธรรมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามาเส ปุญญาสิทธานิกตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภคิโนหนตุสัมมโควะ นาปมานากาเยปิยคุวนันตาจะไมหังมันตาปิดา ปิตาทโยติธาเมจะปฏิทาวายอัญญีมัจจตเวริโนสัตตาติถันติโลกัสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปัจเจกจวุตุโวการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเพสตาสตาหุนตุเวลาสุขชีวิโนเคมะปะทันจะปะมันตุเตชะสะสิชาตังสุภาข้อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนใดผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและในส่วนการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งธรรมและทางธรรม ขอเทพเทวาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายในสามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญสาธุ